มันจะอันตรายนะ
ออกมา แม่หลบ
งูเห่าบุกบ้านสวนซะแล้วค่ะเพื่อนๆ จะจัดการกับเขายังไงดีนะคะ
ทางใครทางมัน เราอยู่กันแบบ สัตว์ร่วมโลก ไม่ทำร้ายอ่ะไป ไปตามทางของเจ้า อย่าเข้าไปตรงนั้น
แต่เดินต้องระวังเลยนะเนี่ยลูก
นะ อย่าให้มันโผล่ตัวไม่เห็นตัว ไปตามทางทางใครทางมัน จะไม่ทำร้าย ไปเถอะ ข้ารู้ว่าเจ้าก็รักชีวิตเหมือนกัน ข้ารักชีวิตข้าฉะนั้นเราอยู่ โลกเดียวกัน โอเคไป
ไปไหนแล้วล่ะ
นี่ไง ไปไม่ทำร้าย ไป ไปซะ ไปเถอะไม่ต้องระแวงไม่ทำร้ายเดินไป โอเค ไป ไม่ลองเดี๋ยวมันตัดหมด ไป ตามทางใครทางมัน ไปน่ะมุ่งสู่โลกกว้างไปไปออกไป จะไม่ทำร้าย แม่หลบเดี๋ยวมันจะย้อนกลับ ไปเห็นปะมันจะย้อน